ครับสวัสดีครับ ก็ มาส่งเจ้า Mark Ten ครับ เอส เอ็ม ครับผม ไปรับมามาส่ง แต่ช้าครับช้ามากเลย นิ่มๆครับ โอ้ โอ้ เลย เหล็กหลุดหรือเปล่า เออ ก็ดึกดื่นแล้วครับครับสวัสดีครับสวัสดียามค่ำครับ ค่ำๆครับมาส่งเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม ครับมาลงกับช่องโอบกครับ งานลอกคลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แสงสี มาดูไฟหน้ารถครับดูกันแบบมืดๆค่ำๆนี่แหละ ดูแบบนิ่มๆครับ พี่เด็ดเรา ขับขึ้นก็นิ่มขับลงก็นิ่มครับผม <laughs> โอ้ อ่าไป เดี๋ยวไปหาที่กลับเอาเองเลย กลับตรงไหนอ่ะ หรือว่าจะถอยตรงนี้ แสงไฟครับโอ้โห แต่รุ่นนี้ไม่มีไฟท้ายนะครับผม โอ้ อ่าที่เขาว่ารถใหม่ เดินบนรัดยางนี่เงียบกิ๊บ โอ้ อะ แล้วจะจอดตรงไหนลูกพี่เดินลงเดินลงไปไหมอ่าลงไปครับ อ่า ก็ แบบเบอร์อะไรก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วครับ ตรงนี้เขา จะทำเป็นสะพานนะครับผม อ่ะ อ้าวมาลูกพี่มา ยาวมา เอ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> โอ้มือตื้อๆเลยอ่ะก็ส่งเรียบร้อยแล้วครับผมก็ สวัสดีครับ